โอ้โห อืด ลายยางแบบนี้หน้ายางแบบนี้ตรงรุ่นเลยว่ะยางยี่ห้อใหม่ส่งตรงจากเกาหลีแน่นอนน้อง อย่างน้อยนะเนี่ยเขาตามหากันให้ควัก
นี่ไม่ธรรมดานะเว้ยเกตชัยโยก็หากันให้ฟักไปหมด
สี่ห้าแสนมีแน่น้อง
มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ
อะไรนะ นี่ส่งดูดิดูดิลายเนี่ย
มานี่ดิ
อะไร
เนี่ยพันกว่าบาท
ใช่เหรอ
มีโปรยางสามแถมหนึ่งเลยพี่
เอ้า ไม่ใช่สี่ห้าแสนเหรอ
ไม่ใช่พี่พี่ก็มั่วไปเรื่อยอ่ะเนี่ยพันกว่าบาท
พันกว่าบาท
เส้นละพันกว่าบาทเองพี่
ซื้อสามแถมหนึ่งด้วย
สามแถมหนึ่งด้วยพี่
แล้วกูไปฟังเขามาวะเนี่ย
พี่ฟังใครมามั่วตัวหมดแล้วนี่
แล้วไปซื้อที่ไหนอะ
เนี่ยพันกว่าบาท
ที่ไหนอะ
หมดไอเม
อะไรนะ
หมดไอเม
ยายบอกใครเหรอ
ของดีอ่ะ
อีกทีดิ
ของดี
ที่ไหน
หมดไอเม
เออเออพันกว่าบาท
ของดีนะไม่ใช่ไม่ใช่สามสี่แสนอย่ามั่วนะพันกว่าบาท
สี่ห้าแสน
ไม่ใช่พี่ไปก่อนเลยพี่ผมเอาก่อนแล้วไปแล้วนะ
อ้าวไม่ให้
ไม่ให้เลยพี่
เออมึงเอามาเก็บ